เอาจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้องทั้งหลาย พามาชมชีวิตของ ชาวเลนะคะ ชาวเลเขาเรียกชาวเลป่ะเนาะ <laughs> หาหอย
นี่ไม่เคยคุด
อืม หอยหอยหอยอะไรนะ
หอยเสียบ
หอยเสียบ อืม ก็เอาไปดองเหรอคะ
เอาดอง
เนี่ยเพื่อนๆดูจ้ะ หาดูหาง่ายมากเนาะ หาแต่ตอนน้ำมันลงใช่ไหมคะ
น้ำลง
ในตอนเย็นน้ำมันก็เริ่มขึ้นใช่ไหม
น้ำ ขึ้นตอนเย็นน้ำ
แล้วหอยอะไรนะที่น้องเจี๊ยบเขาพาขุดมันตอนนั้นอะ
หอยแบบนี้แล้วเหรอ
ไม่ มันมันเป็นมันมันเป็นอะไร หอยเสียบเหรอ
หอยเสียบ
อืมหอยเสียบอันนี้หอย ตอนนี้น้ำลงจ้ะ นู่นน่ะ เรือจอดเต็มเลย ทางนู้นเขาก็หาแบบเราใช่ไหมนุ่น
อ่านั่น
อืม เนี่ยจ้ะ แป๊บเดียวได้เยอะนะเนี่ย ใช้ช้อนขูดขูดเอา เราต้องไปแกะเอาเนื้อมันดองใช่ไหมหรือว่า
ไม่ไม่ต้องแกะ
ดองอย่างนี้เลย
ดอง ซีอิ๊วขาว
จ้ะ ทางนู้นเขาก็หากัน พอน้ำลงเขาก็จะมาหาหอยกัน นั่งอยู่ที่เดียวนี่ก็ได้เยอะแล้วเนาะ
อ่า แต่ตัวมันใหญ่
อืม เนื้อเยอะใช่ไหมเนี่ย
ไม่เยอะ
เหรอ นี่จ้าเพื่อนๆ น้ำลดเยอะเลย นี่ก็เรือ ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ฝาก หนูนาพาม่วนด้วยจ้ะ พามาชมทะเลสวยๆ แล้วก็วิถีของชาวประมงจ้ะ นู่นเขาลงเรือกันแบกขึ้นมาละ สวัสดีจ้า